Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน DogBux ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดบริการผ่านแฟนเพจ Facebook มีบริการรับกดผลปีศาจและ game pass ใน map Blox Fruits นอกจากนั้นยังมีบริการรับเติมเพชรใน map All Star Tower Defense อีกด้วย การใช้บริการก็ง่ายๆ เพียงแค่ส่งข้อความไปที่แฟนเพจ Facebook ก็เริ่มต้นการใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map King Piece นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มผลนะครับแจกผู้เล่นใหม่นะครับผมในเซิร์ฟธรรมดาเนาะก็เซิร์ฟละสิบผลนะครับผมห้าเซิร์ฟเนาะก็ผมจะสุ่มทั้งหมดห้าสิบผลนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างนะครับ ก็สุ่มในเซิร์ฟ วี ไอ พี เนาะไม่รู้จะเอาไปแจกใครนะครับเอามาสุ่มในเซิร์ฟธรรมดากันดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวขอซื้อด้วยเงินเบลีก่อนแล้วกันเนาะได้ปะ อ่ะได้นะครับผม เดี๋ยวขอสุ่มด้วยเบลีห้าผลนะครับ ได้เขียวนะครับ โอ้โหเด็กวิ่งกันแบบขวักไขว่เลยท่านผู้ชม ตึ๊บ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  โอ้โหเขียวสองเขียวแล้ว ผลที่สามนะครับ ปั๊บปั๊บ โอ้โหสามเขียว มาเขียวที่สี่ หรือจะม่วง โอ้ยตัวเขียวอะไร ตึบโอ้เขียวที่สี่จริงๆด้วย ผลที่ห้าเป็นม่วงแล้วกันเนาะ ผลที่ห้าจะเป็นม่วงนะครับ ปั๊บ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  โอ้โหห้าเขียวเลยท่านผู้ชม ห้าเขียวเลยนะครับ เอ่อผลบาเรีย เอ่อผลเงา โอ้ยมีเด็กไล่เก็บมีเด็กไล่เก็บอุ้ยผลเงาสองผลติดเลย เอ่อแล้วก็ เอ้ยผลเงาสามผลติดเลยอะไรวะ อ่าแล้วก็ ผลน้ำแข็งนะครับผม โอ้คนนี้มีคนไล่เก็บอยู่นะครับผม โอเคก็เซิร์ฟนี้สุ่มไปห้าผลแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอซื้อ เงิน gem ห้าสิบ gem นะครับผม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ โอเคจัดมาแล้ว มาเดี๋ยวสุ่มด้วยเงิน gem อีกห้าผลนะครับ จัดไป ตึ๊บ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  อืมม่วง สวย อุ้ย <laughs> อะไรเนี่ยคาบดาบมาด้วย โอ้ ตึ๊บตึ๊บ เอ้ยม่วงสองผลติดเลยท่านผู้ชม โอ้ ผลที่สาม ตึ๊บ อืมโอเค เกลือไม่ว่า ผลที่สี่นะครับ ตึ๊บ อืมเขียวนะครับ ผลที่ห้าผลสุดท้ายของเซิร์ฟนี้ละ มา ตึ๊บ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  อืมเกลือนะครับผม เด็กไปไหนหมดละ อ่า ผลหมาป่า ผลหมาป่า ผลบาเรีย อ่า ผลสายฟ้า เอาเปล่า ผลสายฟ้าเอาเปล่าแล้วคนนี้จะเอา คนนี้จะเอาให้ผลสายฟ้าคนนี้ไปนะครับผม แล้วก็ ผลฟินิกซ์เอาไหม โอเค <laughs> โอเคเอาไปหมดแล้ว ยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคก็เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟนะครับผมสุ่มอีกสิบผลที่เซิร์ฟต่อไปเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่สองนะครับอุ้ย ตรงนี้ผลเพียบเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้ผลเพียบเลยอ่ะแต่ว่ามีคนมาสุ่มไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเราสุ่มทับได้นะครับ มาสุ่มสิบผลนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มีแดงผ่านหน้ามา ตึ๊บโอ้โห เปิดก็เกลือเลยท่านผู้ชม เปิดก็เกลือเลย ตึ๊บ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  ผลที่สองก็เกลือนะครับ ผลที่สามล่ะ ปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้มีแดงเฉียว อือหือ ผลที่สามก็เกลือนะครับ ผลที่สี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อือหือเขียวมาแล้ว ผลที่ห้าต้องม่วงแน่นอน ม่วงแน่นอน ปั๊บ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  โอ้โหเกลือ เกลือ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  ผลยาง ผลยางนะครับ อ่าผลหมาป่า อ่า ผลผลพาว อืมผลชอปเปอร์ อ่า <laughs> ผลพระ มีคนวิ่งเก็บผลด้วย <laughs> เทศบาลหรือไงเนี่ย ผมวิ่งเก็บผลนะครับผม มาอีกห้าผลนะครับ สุ่มต่อนะครับ อีกห้าผล อ่า ผลแรกเขียวนะครับ ผลที่สอง ปั๊บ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  เขียวนะครับ ผลที่สามอ่ะ ต้องม่วงแล้วล่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีม่วงผ่านมา เออ นั่นแหละ โอ้ ม่วงมาแล้วนะครับ ม่วงมาผลที่สาม ผลที่สี่แดงไป ตึ๊ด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  โอ้โห เกลือเลย อ่า ผลที่ห้า ผลสุดท้ายนะผู้ชม มา ปั๊บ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  อืม เขียวนะครับผม อ่า อ่า อันนี้ผล love อันนี้ โอ้ย ผล love สองผลติดเลยนะครับ เฮ้ย มีคนมาเก็บผล มีคนมาเก็บผล เอาไม่ใช่เหรอครับ ผลระเบิด อ่า ผลน้ำแข็ง เอาไหมนาย ผลพิษ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาเหรอ โยนไปให้แล้วอ่ะ โอเค ก็แจกเซิร์ฟนี้ไปสิบผลแล้วนะครับ มีพนักงานเทศบาลคอยเก็บผลอยู่นะ <laughs> คนนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ ไปเซิร์ฟต่อไปเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผม ก็เซิร์ฟนี้เซิร์ฟที่สามนะครับผม โอ้ มีคนสุ่มผลกันเพียบเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้ผลเพียบเลยอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไร เราก็สุ่มได้นะครับ สุ่มสิบผลไหม สิบผลรวดเลยนะครับ จะไม่เอาทีละห้าผลละ อ่ะ ผลที่หนึ่งเปิดเกลือนะครับ ผลที่สองล่ะ เฮ้ย ม่วง เออ นั่นแหละ ผลที่สองมาม่วงนะครับ ผลที่สาม ผลที่สามเขียวนะครับ ผลที่สี่ เขียวนะครับ ผลที่ห้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยเฮ้ยม่วง โอ้โห เขียวนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวสุ่มอีกห้าผลนะครับ รูดเลย รูดเลย โอ้โห ผลเกลื่อนกลาดมาก โอ้โห ม่วงนะครับ เปิดสวย รอบนี้เปิดสวย มา ผลที่หก โอ้ย ม่วงมาขนาดนี้แล้ว ต้องม่วง เอาไม่ม่วงนะครับ เขียวนะครับ ผลที่เจ็ด ปาบเขียว ผลที่แปด ตึ๊บ อืม เขียวนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ผลที่แปดแต่เมื่อกี้ผลที่เก้า อันนี้ผลที่สิบนะครับ ปึ๊บ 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 อืม เกลือนะครับ อ่า ชึบ อ่า เกลือ ทิ้งเกลือไป อันนี้ผลทราย อันนี้ผลทราย อันนี้ผลเลิฟ โอ้โห ผลยังเยอะแถวนี้ อ่า อันนี้ผลเงา แล้วก็ เอ้ย อันนี้ผลไฟนะครับผม ผลไฟ โอเค ครบแล้ว สิบผลเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ไม่มีผลดีๆเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟสุ่มแจกเด็กกันดีกว่านะ เซิร์ฟนี้แบบผลเยอะมากเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับ โอเคครับผม ก็เซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่สี่นะครับ อ่า เซิร์ฟนี้ไม่มีผลแบบเกินกลาดนะ มา เดี๋ยวมาสุ่มผลกันอีกสิบผลในเซิร์ฟนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้แดงบ้างหรือเปล่านะครับ ชึบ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  ผลแรก เปิดสวย เปิดม่วงเลยนะครับ ผลที่สองล่ะ ชึบ เฮ้ย ผลที่สองก็ม่วง โอ้ ผลที่สามล่ะ ผลที่สามแดงไปเลย ตึ๊บ ตึ๊บ เขียวนะครับ ผลที่สี่ เฮ้ย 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 โอ้ย เมื่อกี้มีแดงแวบออกมานะครับ อ๋อ ผลที่สี่เขียวนะครับ ผลที่ห้า ปึ๊บ อ่ะ ม่วง โอ้โห เกลือนะครับ เฮ้ย ได้เขียวมาสองอัน ได้ม่วงมาสองอันนะครับ ก็โอเคนะ มาอีกห้าผลนะครับ เอ้ย ม่วงเลยอ่ะ โอ้ย แจ๋วอ่ะ รอบนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ผลที่หก เขียวนะครับ มา ต่อผลที่เจ็ด เอ๊ะ ผลที่ห้า อันนี้ ผลที่หก อันนี้ผลที่เจ็ด เออ อันนี้ผลที่แปดนะครับ ตึ๊บ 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 โอ้โห ม่วง โอ้ย ม่วงอย่างเยอะเลยอะ เซิร์ฟนี้อะครับ อย่างเยอะเลยอะ อย่างเยอะเลยอะ ตึ๊บ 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 อ๋อ อันนี้ผลสุดท้ายนะครับ ที่เราจะสุ่มนะฮะ แดงต้องมาแล้วล่ะ ปึ๊บ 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 โอ้โห เขียวนะครับ โอเค เอ้ย มีคนมายืนรอเอาผลเหรอ เอานี่ไปเลย ผลอะไรวะ เฮ้ย ผลอะไรอะ ผลไดโนเสาร์เหรอครับ เอาไปเลย คุณ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงแปลงร่างเป็นสัตว์ดุร้าย แล้วนายอะ เอาไหม ผลไฟ เอ้า <laughs> ล้มเฉยเลย โอ้ เดิน เดินชนแล้วล้มเฉยเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้มีผลน้ำแข็งนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ ผลอะไรเนี่ย ผลเสือดาวเหรอ หรือผลยีราฟ อันนี้ผลเลิฟนะครับ อ่า แล้วก็อีกห้าผลนะครับ ชึบ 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 อ๋อ คนนี้มาส่องผล มาส่องผล ผลน้ำแข็ง อ่า เอ่อ ผลอะไร ผลระเบิด ผลกราวิตี้ โอ้ มีเทศบาลมาเก็บผลให้ด้วย อ่ะ อันนี้ ผลอะไรอ่ะ ผลพิษปะ อืม อันนี้ผลเลิฟ โอ้โห มีเทศบาลมาเก็บผลให้นะครับผม โอเค ก็สุ่มสิบผลในเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ ก็คนนี้ก็เก็บให้หมดเลยนะครับ ใจดีๆเนาะ เซิร์ฟจะได้ไม่รกเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูเซิร์ฟสุดท้ายกันนะครับ อีกสิบผลนะ ไป โอเคครับผม ก็เซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ห้านะครับ โอ้ย แล้วก็เหมือนมีคนรอผลอย่างเยอะเลยอ่ะ กี่คนเนี่ย โอ้ย พูดภาษาอะไรกันอะชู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 โอ้โหชูชูชู <laughs> รอเรียนรอเรียนนะครับ ไป สุ่มก่อนนะครับผม สิบผล ชึบ ปาบก็ให้นะครับผม เปิดมาก็เค็มเลย ชึบ ผลที่สอง หุ้ย แดง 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 โอ้โห แดงมาแบบสามครั้งติดเลยท่านผู้ชม โอ้ ไม้เสียวแล้วเลี้ยวกลับนะครับผม โอ้ คิดว่าจะได้แดงซะแล้ว โอ้โห <laughs> เอ้ย ก็เกลือนะครับ สามผลติดเลยท่านผู้ชม อื้อหือ เมื่อกี้แบบแดงมาล่อตาล่อใจมาก ผลที่ห้า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรอบนี้เกลือติดเลยท่านผู้ชม โอ้ เกลือยับยับเลยอ่ะ เฮ้ย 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 เหมือนแดงจะมาเปล่า โอ้โห ม่วงนะครับ อ่า อีกสี่ผลไป ปึ๊บ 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 อือหือ เก็บก่อน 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 กี่ผลแล้วเนี่ย เหลืออีกสามผลนะครับ ชึบ ปาบ แดงมาล่อตาบ่อยมากเลยเซิร์ฟนี้นะครับผม อีกสองผล ตึ๊บ ตึ๊บ อือหือ โอ้โห เซิร์ฟนี้ เกลือจัดประหลัดขิกเลยท่านผู้ชม ปึ๊บ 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 อือหือ โอ้โห อย่างเค็ม เค็มจัดประหลัดขิก เค็มจัง อืม ไอโอดีนเรียกพี่ ได้ม่วงมาอันเดียวเองครับท่านผู้ชม ได้ม่วงมาอันเดียวเองนะครับ นี่ ได้ผลอะไรอ่ะ อันนี้ผลม่วง ไม่รู้ผลอะไร เอาไหม <laughs> เอ่อ โอเค ก็เหลืออีกห้าเจมไม่รู้จะไว้ทำอะไรนะครับ สุ่มเลยแล้วกัน ปั๊บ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  อือหือ เกลือ โอ้โห เซิร์ฟนี้มันเป็นอะไรทำไมเค็มจัง เอ้ย เพราะว่าเราอ่านภาษาเกาหลีผิดแน่เลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ยังเกลือเลยเซิร์ฟนี้ มาอีกสามผลสุดท้าย ปาบ โอ้โห <laughs> ต่อนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ อ่ะ ม่วงนะครับผม ม่วงมาแล้ว ผลสุดท้าย ปึ๊บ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  โอ้โห เขียว เขียวแรกของเซิร์ฟนี้ เขียวแรกของเซิร์ฟนี้ อ๋อ อ๋อ ไซตามะก็จะมาเอาผลปีศาจเหมือนกันหรือเนี่ย เอาอีกไหม เอ่อ เอ้ย ผลไดโนเสาร์นี่นะ อันนี้ผลไดโนเสาร์นี่ อ่ะ เอาผลไดโนเสาร์ไป โอเค ได้ผลไดโนเสาร์ไปแล้ว คนเกาหลีนะครับผม กิมจิอร่อยมาก กิมจิอร่อยมาก <laughs> โอเค ก็จบแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.